มี สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก มาขายแยกเส้นหนึ่งเส้นราคาถูกๆนะคะนี่ก็ขายโละๆไปเนาะ สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก นะคะ ตัวนี้จะเป็นยางหลังรถแทรกเตอร์ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะ ยันมาคูโบต้าใส่ได้เลยนะคะ ยี่ห้อโอตานิรุ่น เอฟ สามสิบห้า ดอกยางเหลือประมาณนี้นะคะ ขอคนรับได้ไม่ซีเรียสนะคะ ขายแยกเส้นหนึ่งเส้นสำหรับพี่ๆท่านใดที่ต้องการเอาไปเปลี่ยนแค่ข้างเดียวนะคะ สามารถสลับใส่ซ้ายขวาได้เลยรหัสสินค้า หนึ่งสามสามสี่ สนใจโทรหาน้ำตาลแล้วแจ้งว่ารับ หนึ่งสามสามสี่ ได้เลยไม่ปะไม่รั่วนะคะ ยี่ห้อโอตานิเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับเส้นนี้น้ำตาลขอปล่อยที่เส้นละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเนาะพี่ๆท่านใดที่สนใจก็โทรหาน้ำตาลได้เลยนะคะ นี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลย มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ รหัสสินค้า หนึ่งสามสามสี่ ถ้าสนใจก็โทรหาน้ำตาลได้เลยเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ ศูนย์หกหนึ่งเก้าหนึ่งหกเก้าหกเก้าหนึ่ง หรือแอดไลน์มาที่เบอร์นี้กันก็ได้นะคะ รุ่น เอฟ สามสิบห้า นะคะ ขายแยกเส้นมีเส้นเดียวพี่ๆท่านใดที่ต้องการอยากได้เป็นคู่ก็ทักหาได้นะคะ มีทั้งคู่ทั้งแยกเส้นมีมีหลายแบบเนาะ ตัวนี้ก็ปล่อยเบาๆนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านไม่มีบวกเพิ่มแล้วนะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ